ค่ะวันนี้นะคะ เรากำลังจะไป อะไรอะ
ลืม ห้วยคอกหมู
ห้วยคอกหมูเอามา
ห้วยคอกหมู
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะสี่คนนะคะกำลังจะไปห้วยเขาคอกหมูค่ะ ที่จังหวัด
เอามาห้วยเทค
อะ
สาม
สาม
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะทั้งสี่คนกำลังจะไปห้วยคอกหมูค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะขึ้นถึงตอนกี่โมง จะมืดก่อนไหม เจอกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ไปไหนครับคุณหนุ่มครับ
อ่าไปจุดชมวิวห้วยคอกหมูครับผม
โอ้โหตอนนี้เรามีคนขับหนึ่งคนนะครับ
ชื่อว่ายุทธ
คุณ คุณยุทธครับ คุณยุทธคุณยุทธ
ยุทธตืด
คุณยุทธตืดยุทธตืดยุทธตืด รอบที่แล้วโดนเรียกร้องสิทธิ์รอบนี้ต้องตืดบ้างนะ
ดูดเสียงอะ
อืมวันนี้เรามากี่คนละหนึ่งคุณเหนือคุณหนุ่มนะครับ คุณยุทธแล้วก็
ก็มีแฟนเจ้าของห้องมาด้วยนะฮะ
แล้วก็ผมเองนะครับ
แต่จะไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะอีกคนนึงฮะคนละคนกัน
ผมเองนะครับ
โอ้ my god
รอบนี้จะมีสาวๆมาด้วยครับหนึ่งคนนะครับนี่ ตอนนี้อากาศแบบเย็นนะเย็นมาก
ตอนนี้ประมาณ
เย็นมากนี่
กี่องศานะ
ประมาณลบยี่สิบได้ไหม <laughs>
เกินจริงไปอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะดูว่าเดี๋ยวถนนมันมันมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้เป็นอ่างอะไรนะหนุ่ม
อ่าไม้กล้วยไม้เต็ง
ห้วยไม้เต็ง
ครับเป็นอ่างเก็บน้ำไม้เต็งครับ
ห้วย มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับตรงนี้
ก็คือมีไม้อันนึงเขาเรียกไม้เต็งนะครับแล้วก็อยู่เป็นห้วยเป็นเยอะมากตรงนั้นนะเขาเลยเรียกวันนั้นตาจ่ายมาอ้าวจ่าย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 ห้วยไม้เต็งเขาเลยตั้งเป็นชื่อห้วยนะไม้เต็งครับผม
อืม
อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง
อ๋อ
มั่วไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกแจ๊ดไอ้เหี้ย ไอ้เม่งเม่งจ่ายเขาว่าทำไมเรียกเม่งจ่ายอะ
มีวัวด้วยนะตรงนี้มีวัว คนเขาเลี้ยง
วัวที่ไหนนี่วัวอยู่นี่สัตว์นั้นหมา
นี่มา
อ๋อนี่หมา
<laughs> แล้วก็มีวัว แล้วก็ดูอากาศเก็บน้ำ
สวัสดีเชี่ยวหลาน
อันนี้มีคนเขามาตั้งแคมป์ด้วยนะมี พาลงพาลูกมานั่ง กว้างใหญ่มาก ตอนนี้ เอ่อ รู้สึกว่า เราจะถึงประมาณสี่โมงครึ่งนะ
โอ้โหมันเป็นอย่างนี้ว่าหมอก
สี่โมงครึ่ง มาช้า
ไอ้ที่ยิ่งใกล้ยิ่งเย็นนะ
อ้าวยิ่งสูงยิ่งหนาวไม่เคยได้ยินเหรอ
มีแต่ยิ่งสูงยิ่งร้อน
มีแต่ยิ่งใส่ยิ่งเครียด จะไม่ทันแล้วจะไปรับเมียไม่ทันแล้ว
เอ้ยรอบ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 นี้ไม่ต้องรับเมียเว้ยนี่เรามาถึงตีนเขาแล้วนะครับ
อ๋อ ขับเลยขับเลยครับ
ห้วยคอกหมูนะ
ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วนะฮะ
มาถึงตอนนี้เอ่อ
วันนี้ขึ้นค่ำหน่อยฮะ
สี่โมงครึ่งนะสี่โมงครึ่งไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแต่โอ้โห
ครับผม นี่นี่ครับดูครับ
หมอกหนามาก
โอ้โหมีหมอกมากเลย
อืม
หมอกเยอะมากครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีวันหนึ่งนะ
หมอกสีฟ้าฟ้าเลยไม่ใช่ฟิล์มรถกู
อ๋อทุย
มึงลอกฟิล์มออกดิ ไอ้หนุ่มมึงลอกฟิล์มออกดิ
เฮ้ยไม่ได้หลอกไปได้ ทั้งบาน เฮ้ยดูวิว
ไม่ใช่หมอกไอ้เหี้ย พี เอ็ม
โอ้ย
มีป่าไหมมีมาแข่งไหม
ได้เลยเหรอ
เออกดได้เลย กดยัง
ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะ
เปลี่ยนไหม
เริ่มเนินแรกแล้วครับ โอ้ยอากาศเย็นสบายนะ มึงมีปัญหาเรื่องระบบไอ้นี่ปะเนี่ย ห้วยคอกหมูนะฮะวันนี้
อันนี้คือเราขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้วครับพี่ขึ้นตั้งแต่หน้าบ้านตรงนู้นแล้วครับไอ้สัตว์
เอ้าเหรอ
ที่เลี้ยวเข้ามาครับ
อย่าใช้คำสะอาดคำ
โอ้ซาเซียขอโทษครับผม
คำหยาบ
โอ้โหไม่ไง แม่ยายกูด่าใช่ไหม
จริงอะนะ
ดูทางขึ้นดิ
ตอนตอนที่แม่ยายมาใช่ไหม
เออ
ที แอล ก็ได้นะ อายุ เยอะนะ โอ้ยเป็นหนึ่งแรงวะ
ตอนนี้ใช้อะไรนะฮะ
นี่ครับสี่เอสสี่
ซี เอช นะครับคืออะไรฮะ
นี่ครับซีวิกยังขึ้นมาเลยอ่ะ
เนี่ยนะซีวิกอะ
ใช่เหรอขึ้นได้ด้วยเหรอ
เออกูเห็นเอลติสขึ้นมา
เนี่ยเนี่ย เนี่ยซีวิกอะ
อุ้ยบ้า
เฮ้ยอย่าอย่าไป
จริงก็วันนั้นที่เราดูไง
เออ
บอกว่า ตับสองไม่ได้เลยเนี่ย
สับสองรอบหมด
เออ
แรงหมด
เฮ้ยอย่างนี้ขึ้นได้เว้ยรถเก๋งอะ
เฮ้ยมันต้องไปก่อนมันมีบางจุดที่ว่ามัน
จะมีเดี๋ยวมันมีจุดโหด
แบบเออ มันมีจุดโหดอยู่
แต่ต้องไม่หน้าฝนนะถ้าหน้าฝนขึ้นไม่ได้
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็พบแล้วนะครับเจอกับหมอกแล้วนะฮะขึ้นมาได้สักพักหนึ่ง
บอกให้ถ่าย ดูด้วยนะกดหรือยังบางทีไม่ได้ถ่าย
ดูครับข้างหน้า ครับนี่ครับ
ลืมกดนี่ไม่ได้นะ
นี่ครับข้างบนจะเป็นหมอกแล้วนะฮะ
ดูนะ
ว่าน่าประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าองศานะฮะ
ไม่ใช่อะ
จะถามว่าธรรมชาติมันสวยป่ะนะ
เหรอเออเราต้องเกิดต่อไปก็เขาสวรรค์แล้วอ่ะทริปหน้านะ
อืม อืม ใช่ครับทับหน้าแล้วเอ้ยทิป
ครับ
ลิ้นพันนะ
อย่าถ่ายเอียงดิถ่ายตรงเออ
ทริป ทริปหน้าเราก็จะเจอ เขาสวรรค์นะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องเราด้วยนะฮะ
ช่องเราต้นทุนต่ำนะครับอาจภาพอาจจะสั่นนิดนึงครับ
อ่า อ่า
เก็บเงินซื้อ GoPro อยู่ครับตอนนี้
ยังไงก็เห็นก็ช่องเราด้วยฮะ นี่วันนี้เป็น
นี่คุณยุทธ
เป็นพิยุทธตืดนะฮะ
มีอยู่ที่
เป็นคนขับวันนี้ฮะ
นาย
แล้วก็มีนี่ครับมาด้วยนะครับ เป็นแฟนของคุณนายนะ
หมดแล้วเหรอ
เกียร์ห้าแล้วไง เกียร์ห้าวิ่งได้สี่สิบเอง
ชอบไหมครับคุณยุทธ
แจ๋วเลยครับแบบนี้
มืดเลยครับเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้ทางทางเริ่มแฉะแล้วนะ
แซวเลยมืดเลยครับเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ฟิล์มฟิล์ม
อ๋อฟิล์ม ต้องให้พวกตบมุกด้วย
อ่าต้องต้องต้องปูปูหลายรอบด้วยเฮ้ยเนี่ยเริ่มของจริงแล้วเนี่ยถนนเริ่มโอ้
เอาเรื่องไหม
อย่างนี้ ซีวิกก็คิดหนักแล้วเนี่ย เอาสับสาม เดี๋ยวสับกลางคัน
โอ้โห
กลับทำไมอ่ะ
โอ้โห
ทำไมต้องสั่งการนะหนูให้ป้ารัตนาด่าเลยเนี่ย จอมบงการ
ชอบมา
สั่งการกระทั่งจอดรถ สั่งการกระทั่งจอดรถก็สั่งนะฮะตอนนี้ ทางเจ้าของช่อง knaiman
พอแล้วไปลง
เอาละตอนนี้เรามาถึงแล้ว
พักชมวิว
อันนี้เป็นเป็นจุดพักชมวิว จุดพักชมวิวเทือกเขาตะนาวศรีเทือกเขาตะนาวศรีคือตอนเนี้ย
เทือกเขาตะนาวศรี ใช่มองไม่เห็นเลยฮะ
คือมันมองอะไรไม่เห็นเลยนะมีแต่หมอก เฮ้ยมีรถลงมาด้วย
ลงมาแล้วครับป้ายแดงเลยครับรีโว
ไง รถลงมาด้วย
นี่คนเขาก็มานอนนะตรงนี้
รีโวโหดูดิหุยหนักอย่างเงี้ยอยู่นอกรถได้ไม่นานนะเนี่ยต้องต้องรีบขึ้นรถแล้ว
ใช่
อันนี้แน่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 
กูอยู่ได้ตลอดอ่ะกูพูดตรง
เฮ้ยตลอด
โชว์เลย
โชว์
ไม่เชื่อโชว์ทางบ้านครับ
ถอดเสื้อครับ
เอากล้องมานี่ครับ
จัดการครับจัดการครับ เอาจัดการเลยน้อง
ต้องถอดครับเดี๋ยวผมถอดให้เลยครับ
ไม่กลัวครับผมมาเลยครับ
โอ้ โห
กางเกงด้วยกางเกงด้วย
ยอดเลยครับโอ้โห
เอาเถอะเถอะ
กางเกง
โอ้โห
กางเกงกางเกง
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนครับ
ผมเนี่ยสุดอยู่แล้ว
นี่
สุดยอดจริงครับแม่พี่ยุทธเขาไม่เคยกลัวน้ำครับ
ไม่ได้หรอกเราเราถอดเกมไม่ได้มันเดี๋ยวเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน นี่แหละเสื้อโอเคแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ไอ้เธอเธอต้องรีบแล้ว
โอ้เจอหนาวไม่เป็นไรครับ
ไง
โอ้รุ่นนี้ไม่กลัวหนาวครับ
ผมชอบอยู่แล้วครับอากาศแบบนี้ผมชอบอยู่แล้วโธ
ไอ้นายเริ่มแย่แล้ว
่ แบบนี้ผมอยู่ได้ทั้งวันนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ โอ้โหสุดยอดเลย
เฮ้ยแม่งแจ๋วจริงว่ะ
ห้วยคอกหมู
เพราะว่าไม่เท่าไหร่กูไปเชียงใหม่หนาวนี่
ไม่หรอกอันนี้มันปกติมันไม่หนาวไง
ไม่อย่างเงี้ยนะถ้าไม่มีลมอยู่ได้
ถ้ามีลมมาแย่
ถ้ามี ถ้ามีลมอยู่ไม่ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวทำคลิปให้นะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ จุดพักรถชมวิวห้วยคอกหมูนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ หมอกหนามากเรา
นอนงี้ทั้งคืนนะครับ
ไม่สามารถที่จะแบบมองลงไปแล้วเห็นภูเขาหรือทุ่งหญ้าอะไรนะคะ ตอนนี้หมอกหนานะคะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นด้านล่างได้เลย
ดูต้นไม้ต้นนี้ดิโอ้โหต้นไม้มันหนาวไหม
นี่นะคะคืออากาศแบบดีมากขอสูดนะคะ ให้เต็มปอด
จุดชมวิวห้วยคอกหมูนะครับ โอ้ยหมอกหนามาก ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นเนาะ จุดชมวิว หมอกหนามากเลย อากาศเย็นด้วย เป็นไงบ้างครับ ออกกำลังกาย ไป ไปดูข้างบนกัน มี tip box ด้วย มีตังมาปะเนี่ย
อันนี้เขามานอนเหรอ
ใช่ มันเป็น เป็นรถบ้าน โอ้ย เราน่ามากางเต็นท์มากเลยนะ อันนี้เรามาแบบ ขึ้นลงเนี่ย
อุ้ย
เวลาขึ้นลงตีสี่ถึงสองทุ่มนะ ใครอยากขึ้นมาขึ้นมาได้นะครับ มันขึ้นง่าย อู้เขากางเต็นท์ น้องหมากลัว อุ๊ย มีทางขับรถขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะ ขยะของท่านนำกลับลงไปด้วย มีห้องน้ำ มีห้องน้ำนะเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้เราเดินขึ้นอยู่นะ เดินขึ้น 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 ขึ้นมา ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นตำรวจตระเวนชายแดน หนึ่งสามเจ็ด พวกนั้นไปไหนอะ
นี่มาตรงนี้ จุดชมวิว
จุดชมวิวร้อยเมตรไปทางนี้ ห้วยคอกหมู นี่เราก็เดินเดินมาจุดชมวิว เอ่อ ประมาณร้อยเมตรนะ จาก เอ่อ ค่ายตชดเมื่อกี้ อ่า คุณหนุ่มกับคุณยุทธเขาน่าจะมาถึงก่อนแล้ว พอเขามาถึงเขาก็ปิ้วมานี่เลย นี่ อันนี้จะเป็นโต๊ะหมากฮอตเนาะ โอ้ ถ่ายรูปกันอยู่เลย อุ้ย ระวังลื่น เหนื่อยนะ นี่ไง ตรงเนี้ย สุดเขตแดนสยามอีกแล้ว เหมือนเขากระโจม จุดชมวิว ห้วยคอกหมู อุ้ย ตรงนี้ เราค่อนข้างที่จะแบบ เอ้ยเรา
อันนี้เป็นหมอกเยอะฮะ ถ้าเกิด
เราอะได้บรรยากาศหมอกนะ แต่ข้อเสียคือเราไม่เห็นวิว
ครับ ทุกคนก็จะไม่ค่อยเห็นฟิวทางนู้นครับ
ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งที่เป็นฝั่งพม่านะ จริงๆมันคือ
กำลังคุยกับตชดอยู่ว่าให้เอาหมอกออกให้หน่อยฮะ
ฮะ
<laughs> กำลังคุยกับตชดอยู่ว่าจะให้เอาหมอกออกให้หน่อย
แล้ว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 เขา
พอดีนานๆจะมาที
เขาจะเอาออกให้เราเมื่อไหร่อะ
เขาว่าจะเอาเครื่องมาดูดให้ฮะหมอกเนี่ยครับ
นานไหมอะ
ไม่รู้ตชดหรือเปล่าที่ยืนอยู่ข้างล่างครับ
<laughs> ตอนนี้ก็เพื่อนบอกว่าจะให้ตชดมาเอาหมอกออกให้นะครับ ไม่รู้เขาจะมาเอาออกให้เราเมื่อไหร่คงคิดว่าคงไม่ทันนะเราคงกลับก่อนนะว่านะ เนี่ยหลังป้ายนี้ก็จะสุดเขตแดน สยาม ก็สุดเขตประเทศไทยแล้วเนี่ย ไปฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งพม่านะ ใช่ไหมคุณนาย
เมียนมาครับ
เมียนมานะ อย่างล่าสุดที่เราไปเขากระโจมมันก็คล้ายๆกันนะนะคล้ายๆเขากระโจมแต่ว่า
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าคนละมุมคนละมุม
ที่นั่นมันจะอยู่บนเขาอย่างเงี้ยแต่แต่วันนั้นที่เราไปนะคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะใครอยากดูก็
ใช่ครับ
กลับไปย้อนดูได้นะครับคลิปเก่า
เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะ
อ่าเขากระโจมมันจะมองเห็นนะ มองเห็นฝั่งนู้นเลย
มีทิ้งไว้ข้างล่างด้วย
อืม ตอนนี้ก็คือ มองเห็นนิดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตรงเนี้ย เขาบอกว่าเนี่ยวิว ภูมิประเทศพม่าเห็นป่ะ แต่เรามองไม่เห็นนะเพราะเรา คือจริงๆเดือนเนี้ยมันมันไม่น่าหนาวนะมันน่าจะเป็นหน้าร้อนนะ แต่อยู่ๆวันสองวันที่ผ่านมานะ
ใช่ครับเหมือน
สองวันที่ผ่านมามันอยู่ๆก็หนาวเฉียบพลันเลยอะแบบ
มวลอากาศเย็นเข้าปกคลุมมาจากทะเลจีนตอนใต้นะฮะ
อืม
ก็เลยมาจาก แถวแม่ละเมาะฮะ
อันนี้ข้อมูลจริงปะเนี่ยเนี่ย
อืม
เมกะ
<laughs> อันนี้ก็คือ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <laughs> บางที ก็มีมั่วบ้างนะ เรื่องบางเรื่อง <laughs> ไม่ใช่มั่วแทบทุกเรื่อง แถไปอันนี้มันน่าจะเป็นป้อมปืนนะ ป้อมที่แบบเวลาแบบเขารบกับพม่าเงี้ยเขาจะมาหลบในทำช่องหลบอะไรเงี้ย เวลาเขายิงมาก็จะไม่โดนเราอยู่ข้างบนเราก็จะได้เปรียบนะ เจ้าสอยเนี่ยเป็นที่ซุ่มของเขาตชดนะตำรวจตระเวนชายแดน
แม่ยะหลิ
โอเคพักไปชมโฆษณาสักครู่นะโฆษณานะครับตอนนี้อันนี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเสื้อตัว
ทั้งตัวเท่าไหร่ครับผม
ตัว
ไม่ถึงสามร้อย
รองเท้าของอะไรครับเนี่ย
แอดด้าครับ
แอดด้ากางเกงครับ
กางเกง
รีวายนะครับ
อืมรีวาย
ปลอมหรือเปล่าครับ
ปลอมนี่ครับ
มันน่าจะปลอม
ของแท้ของแท้ครับ
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยของแท้จริงเปล่า
เสื้อนี่ลาคอส
โอลีไม่ใช่รีวาย
เสื้อเสื้อนี่ลาคอสครับ
ลาคอส
กางเกงลาขึ้น
<laughs> เกงในยุ่ยไหมยุ่ยไหม
จะรีวิวอะไรขนาดนั้น
แมสนี่ของที่ไหนเนี่ยแม็กล่ะ
มาจากอเมริกาฮะ
มาจากอเมริกาเนี่ย
มาจากอเมริกา
แล้วไอ้แล้วโควิดที่ติดมานี่ <laughs> มาจากไหนครับ
อเมริกา
จากที่ไหนนะ
มาแล้ว มันยุดมาแล้ว
คุณยุทธมาแล้วคุณยุทธไปไหนมาครับ
ไปเยี่ยวมาครับ ไปฉี่มาครับ
โอ้โห ฉีกแล้ว
เออถ่ายรูปให้พี่หน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ฉี่เดี๋ยวก็ขี้
อ่าเอาเดี๋ยวนี้
พูดพูดถึงพูดพูดอะไรสักหน่อยถึงแก๊ง เอ็ม อี หน่อยครับ
ก็อยากให้ทุกคนมาดูนะฮะบรรยากาศแบบนี้ เราไม่ได้มาเที่ยวกันเละเทะนะฮะเรามาทำงานด้วยนะฮะ
งานอะไรวะ
เพราะว่าข้างล่างก็จะมีจุดที่เราต้องมาดูเรื่องอ่าโซลาร์เซลล์กัน
อืมอืม
ครับผมมีสาระครับมีสาระครับสาระเลว
แล้วจะเชิญชวนเพื่อนเข้ากลุ่มได้ยังไงครับอย่างงี้
อยากให้มาฮะคนละแสนเดียวเองครับเข้ากลุ่ม
ค่าสมาชิกใช่ไหมครับ
ใช่ครับค่าสมาชิก
ตายละแพงชิบหาย พวกแบบว่าแค่ไม่มีแค่ฟรีเขายังไม่มีคนจะเข้า
มัน บวกค่ารักษาโควิดด้วยไงอะไรด้วย
อ๋อ แก๊งนี้ต้องเป็นไงครับต้องติดโควิดก่อนนะ
ต้องติดโควิดก่อนนะฮะแล้วก็เป็น
ต้อง ถึงถึงจะเข้ากลุ่มได้นะ
ครับผม
เก๊กใหญ่เลย
ที่เห็นทอดอย่างนี้สวอปมาหมดแล้วนะครับ
อืม
สวอปมาเดือนนึงแล้วฮะ
ก็สองขีดสองขีดทุกคนนะครับ สองขีดทุกคนนะขีดเดียว
ถ้าไม่ถ้าไม่สองขีดไม่ให้มา
ใช่ ขีดเดียวเข้ากลุ่มไม่ได้นะอย่างนี้ ถ่ายรูปใหญ่เลย
ยุดยุดพุงออกยุดพุงออก
รถพุ่งหน่อยรถพุ่งหน่อย
เอาจากข้างล่างขึ้นมาแค่นั้นนะ
ไม่ใช่ถ่ายหัวขาดเหมือนไอ้หนุ่มนะ
ไม่ใช่ยุดมันมันลงทั้งปีไง
ตอนนี้เราก็อยู่ ลานฮอห้วยคอกหมูนะครับ คุณหนุ่มแล้วก็คุณยุทธนะ โอ้ยหมอกหนามากเลย มีแล้วก็มีคนมากางเต็นท์ด้วยนะที่นึง วิวมันเฮ้ยมันขับรถรอบได้เลยป่ะเนี่ยใช่ป่ะ ใช่แต่มัน เป็นทางหุ้ยเนี่ยขนาดเราอยู่แค่เนี้ยเนี่ยเรามองรถเราไม่เห็นเนี่ยแค่ประมาณร้อยเมตรเนี่ยนะ
หมอกจ๋าจัด
เนี่ยมองรถไม่เห็นเรา เมียก็ไม่เห็นเหมือนกันหายไปแล้ว
นี่กี่องศานะ
น่าจะสิบเจ็ดนะสิบแปด โดยประมาณนะ วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะวันนี้สุดท้ายแล้ว ฝาก กด
กดไลค์กด
กดไลค์
กดไลค์กด
subscribe
subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
ก็จบกันแล้วนะครับวันนี้สำหรับที่ห้วยคอกหมูครับ อี พี หน้าครับเจอกันที่เขาสวรรค์นะครับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ Knaiman ครับ
ขอเขากินใช่ไหม
เอาไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ คุณยุทธ
ของเขากิน
นี่ไงหอมมาเลยเชียว Knaiman ตลกแดก
อืมไปขอเขากินนะ
บีบแต่หน่อย
อันนี้ผมไม่ได้ลองใจนะครับผมทำจริง
ไม่ได้ลองใจแล้ว
<laughs> ไม่ได้ลองใจเหมือนคลิปคนอื่นที่เขาทำนะ
ผมคิดจริงๆ
ผมหิวจริงๆ
เปิดไฟเลย
ไฟเออไฟหน้ากูไม่ติด
มันจะเป็นจุด
พี่นาย
เปิดเปิด
สังเกต
คะพี่นายก็ปิดกระจกก็ได้ค่ะมีมา
เปิด สองหนึ่งเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้นะคะที่ห้วยคอกหมู ไม่มีหมู
อ่า
แต่มีหมอก
บรรยากาศ อ่าถ้าเทียบกับเขากระโจมแล้วเป็นไงไส้พุงเป็นไงต่างกันเยอะนะ
โอ้โหไส้พุงต่างกันมากก็คือถ้าเป็นเขากระโจมไส้ก็คือแทบจะปิ้นออกมาแต่ที่นี่คือนิ่งๆ
มากลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากนั่งลบเมมไปพักหนึ่ง คุณหนุ่มครับบรรยากาศโอ้ยเอามึงขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย
ขึ้นอีกแล้วครับ
เอาทำไมมันเป็นทางขึ้นน่ะ
ก็จังหวัดช่องเขาอ่ะ
ไอ้ตอนมาเรามีทางลงมาด้วยเหรอ
ผิดทางมั้ยเนี่ย
เออเฮ้ยเราขึ้นกับ ทางโอ้ยชันอยู่นะ
น้ำใหม่ลบเมลไอ้ลบเมมได้นี่เลย